ใช่ไหมพี่บอกความดันว่าอะไรให้แม่พี่ว่าซีอะไรแล้วนี่มาหนูก็ไม่ตรวจอะไรเลยก็บอกว่าไม่ไม่ไล่กลับเลยอ่ะ มันไม่ด่วนไง
มันถูกต้องไหมครับแบบนี้ คุณเป็นหมอนะครับ ไม่งั้นคุณก็ไม่ต้องมาเรียนหรอกครับหมอนะถ้าคุณ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการสาระเร็ว อี พี ที่ หกสิบหก นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมกันนะครับ วันนี้เราก็ไม่ค่อยมีข่าวอะไรที่มันดังนะพวกนี้ก็โลโลหน่อยนะครับ วันนี้ครับเรามาดูกันที่ข่าวแรกนะครับ ข่าวนี้ครับก็คือมีเพจฟุตบาทไทยสไตล์นะครับ ได้โพสต์นะครับ บ้าบ้าไปแล้วนะครับ เสี่ยงตายได้ง่ายๆนะครับ เลยนะเนี่ยนะครับ ชีวิตต้องจบลงเพราะการออกแบบถนนโง่ๆนะครับขับขับมาอยู่ดีๆ ชนเกาะกลางตุ้มเอาดื้อๆ เป็นจุดยูเทิร์นแต่ทางตรงยื่นออกมานอกถนน ความกว้างเหลือประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร อำเภอจตุพักตร์พิมานมุ่งหน้าไปอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับ บริเวณหน้าโรงเรียนศรีลมใหม่นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าฟุตบาทมันเกินมายังไงนะครับ นี่เลยนะครับที่ เป็นฟุตบาทที่เกินออกมานะครับ นี่นะครับ ถ้าเราขับมาแบบเร็วๆนะครับฟึบโป่งเลยนะครับ
แล้วคันนี้เนี่ยมาอย่างนี้เลยฮะ
เพราะว่าเบรกไม่ทันนะครับ คือมันไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ ฟุตบาทอะไรออกมาเกินออกมาตั้งเยอะนะครับ เกินตรงกลางออกมา ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามีคนมาแก้ไขหรือยังนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์สักหน่อยนะครับ กับเรื่องนี้นะครับ เหนื่อยเต็มทีกับประเทศนี้นะครับ คอมเมนต์นี้นะ ออกแบบได้มากตรวจงานผ่านได้ไงนะครับ ตายได้ง่ายๆเลยอ่ะ ถ้าคนที่เขาไม่ชินทางและขับมาก็ไม่น่ารอดอ่ะ ไม่ไหวนะแบบนี้นะครับ ทีนี้ครับเขาบอกว่าสมองคนออกแบบเหมือนสมองประยุทธ์เลย นี่นะครับ ในความคิดเห็นผมก็คิดว่ามันมันไม่สมควรที่การขับมาแล้วเราต้องมาเจอเกาะกลางที่มันเกินออกมา แทบจะกินออกมา เกือบเลนหนึ่งเลยทำให้การขับหรือว่าความกว้างในการขับนี่มันน้อยลงมากนะครับ ก็ฝากให้ไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ
ผมรู้อยู่แล้ว
คือคือมันสร้างมาได้ยังไงอ่ะเออก่อนก่อนที่จะสร้างตอนวางแผนตอนวางอะไรก็ไม่ดูกันเลยว่ามันจะเกินออกมานะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องฟุตบาทเกินออกมา คือโอ้จริงๆไม่ควรจะมีแบบนี้เกิดขึ้นด้วยซ้ำนะครับ ต่อมาครับเรามาดูข่าวนี้นะครับ แชร์ว่อนพาแม่ไปโรงพยาบาลกลางดึกแต่หมอไม่รักษาตะโกนลั่นมันไม่ด่วนนะครับ ถามอ่านป้ายออกไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข่าวนี้เป็นยังไงนะครับกำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์นะครับ เมื่อมี Facebook รายหนึ่งนะครับ ได้โพสต์คลิปนะครับวิดีโอพาแม่ไปหาหมอ แต่กลับถูกไล่ให้กลับเนื่องจากไม่ด่วนโพสต์ระบุแคปชั่นว่าคลิปนี้ไม่ใช่โรงพยาบาลแม่แตงนะคะต้องกราบขอโทษที่พูดชื่อโรงพยาบาลผิดเพราะความโมโหเลยทำให้พูดผิดค่ะใครที่เคยไปรักษาคงจะรู้ดีค่ะโรงพยาบาลอะไรเป็นหมอใจไม่รักษาอาการก็ไม่ต้องเป็นหมอนะครับคลิปนี้ถ่ายเมื่อคืนตีหนึ่งค่ะวันที่สามสิบเอ็ดเดือนตุลาคมนะครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปกันนะครับว่าเขาไปโรงพยาบาลแล้วเขาถูก หมอไล่ออกจากโรงพยาบาลไล่ให้กลับเนื่องจาก มันไม่ด่วนนะครับแล้วก็ยังบอกว่าอ่านป้ายออกไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
อยู่ไหน อยู่ไหน เดินได้ไหม
เอาแล้วถ้าถ้าให้ให้ให้แม่ตายเหรอก็แม่ไม่สบายอ่ะ
ไม่ตายก่อนค่อยมา
ก็หมอก็ให้กินเอาเอาจะฉีดยาก็ฉีดว่าความดันสิอะไรสิ
ไม่ฉีด ไม่ฉีด ไม่ทำอะไร มาตรวจให้ก็ได้แต่ถ้าไม่ไม่อะไรผิดผิดผิดปกติ
ดูเอาครับ
ไม่
ใช่ไหมพี่ว่าความดันว่าอะไรให้แม่ก็ว่าสิแล้วนี่มาถึงไม่ตรวจอะไรเลยก็บอกว่าไม่ให้ไล่กลับเลยอ่ะ
มันไม่ด่วนไง
มันไม่ตรวจได้ไงคะถึง
ไม่ด่วน ด่วนคือเป็นไข้หายใจเร็วเกือบตาย ไม่ไม่ใช่ไข้หายใจเร็วเกือบตาย เจ็บอกจะคลอดลูกมีแค่นี้ ขยับไม่ได้ขึ้น
แค่แค่ตรวจนี่ไม่ได้เลยค่ะว่าเขาเป็นอะไรเพราะว่าเขาเป็นความดันด้วยแล้วไขมันด้วยนะคะ ได้ยินได้ว่า
อ่ะ แล้วไง แล้วไง เข้าไปเข้าไปเร็ว
แล้วอันนี้หมอ
อ่านออกไหมอ่านอ่านอ่านออกไหมตรงนี้
ปกติค่ะรู้ค่ะแต่นี่ป่วยมาแล้วหายใจไม่ได้แล้วก็ทีนี้เขาปวดเนื้อปวดตัว
ปวดทั้งปวด
ทีนี้เขาคือเขาก็เลยไม่ได้นอน
ปวดไม่ได้นอนไม่เฉย
ก็ไปหาดูกันเอานะครับ ก็ประมาณในคลิปนั่นแหละครับก็คือหมอก็ บอกว่าไม่ได้นะครับรักษาไม่ได้นะครับต้องเป็นโรคอะไรล่ะจะคลอดหายใจไม่ออกเป็นไข้อะไรนี่แหละผมก็จำไม่ได้นะครับ ก็บอกว่ามันไม่ด่วนไงนะครับก็ตะคอกใส่ คนไข้แล้วก็ญาติคนไข้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นกันนะครับ นี่นะครับเอาให้ดังเลย คิดว่าคนดอยอ่านหนังสือไม่ออกเหรอนะครับคุณเรียนหมอมาสูงเขาสอนให้พูดกับคนไข้แบบนี้เหรอนะครับ การศึกษาสูงแต่สันดานต่ำมากเอาให้ไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลยครับใจเขาใจเรานะครับ คอมเมนต์นี้ครับ ฉุกเฉินไม่ฉุกเฉินมึงเป็นหมอมึงเป็นพยาบาลน่าจะ วัดไข้ให้เขาดูหน่อยก็ได้นะครับ ก็คือ เป็นพฤติกรรมที่แย่มากนะครับ แล้วมีการมาด่าคนไข้มาไล่คนไข้ออกจากโรงพยาบาลนี่มันใช่ไหมเขาเดือดร้อนเขาทุกข์ร้อนเพื่อที่จะมาหาหมอเพื่อที่จะให้หมอช่วยอันนี้คือคุณมาไล่เขาออกแล้วยังมาอ้างว่า มันไม่ด่วนไง เข้าใจไหม เอา มันถูกต้องไหมครับแบบนี้ คุณเป็นหมอนะครับ ไม่งั้นคุณก็ไม่ต้องมาเรียนหรอกครับหมอนะเฮ้ย นับวันไปนับวันไปยิ่งแปลกประหลาดนะครับประเทศไทยนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสาระเร็ว อี พี ที่หกสิบ หกสิบหกไปเออหกสิบหกนะครับสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Backward กันโจโลทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ